พาพี่น้องเดินทางออกไปไฮ่ไปนาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบิ่งวิวทิวทัศน์สองข้างทางธรรมชาติคือเก่า ฝั่งซ้ายมือก็ยางพาราเพิ่นปลูกไว้ อายุก็ประมาณบ่ได้หลายปีดอกพี่น้องเนาะ เบิ่งวิวไปนำกันพี่น้อง หลังจากฝนตก รู้สึกว่าฝนตกดีพี่น้องเอ้ย ทางพื้นที่ทางอุดรธานี ทางอำเภอน้ำโสมนี่พี่น้อง ฝนตกดีคัก บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องตกดีบ่ฝน เบิ่งคลิปไปนำกันพี่น้อง มาถึงป่าปาล์ม ป่าปาล์มเพิ่นก็ปลูกหลายปีแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าคือจั่งบ่เห็นหมากปาล์มบุ แนมเบิ่ง ซอมเบิ่งก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งซ้ายมือเป็นป่าปาล์มเพิ่นก็ปลูกไว้พี่น้อง ยามเป็นหมากก็เป็นดอก แล้วแต่บางคนก็ปลูกปาล์ม บางคนก็ปลูกยาง บางคนก็ปลูกมันสำปะหลังธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตของการทำไร่ทำนา วิถีชีวิตการเกษตรกรเกษตรบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ป่ามันสำปะหลังฝั่งซ้ายมือพี่น้อง มุ่งหน้าตรงออกไปพุ้นละ จั่งสิฮอดทางเลี้ยวทางแว่ลงไปไฮ่ไปนาของบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้อง ผู้เว้าผู้จาอยู่นี่ละ ฝั่งขวามือเพิ่นก็เพิ่นปลูกยางแซมของเก่า ของเก่าเพิ่นตัดออกไป เพิ่นก็ปลูกต้นใหม่ขึ้นมาเด้พี่น้อง ฝั่งขวามือ มองไปทางหน้าก็ป่ายางใหญ่พี่น้อง โอ้ ปลูกนานหลายปีแล้วล่ะ เดี๋ยวสิจอดถ่ายเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอยู่ป่าใหญ่ป่างามเนาะ คนก็สัญจรไปมา เพราะว่าเป็นถนนดีเด้พี่น้อง มาแต่ไฮ่แต่นาคือกันนะ รถปิกอัพเมื่อกี้นี่ ฝั่งซ้ายมือเป็นป่ายูคา แต่ว่าปลูกกอไผ่เป็นเขตแดนไว้ ที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งป่ายางนี่เป็นป่าใหญ่อยู่นี่พี่น้อง ปลูก เจ้าของที่เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดอก ส่วนมากก็จ้างคนงานมาเฮ็ดให้ มาเฮ็ดมาปลูกมาแกะ มากรีดยางให้เนาะพี่น้องเนาะ ยางเพิ่นก็เป็นป่างามอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ตัดหญ้าตัดหยังออกไป เบิ่งวิวไปนำกันสำหรับพี่น้อง วิถีเฮ็ดคลิปทำคลิปออกไปไฮ่ไปนา พอได้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำละ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ชาวไร่ชาวนาของคนเฮาในเขตพื้นที่ไทยอีสาน บ่ว่าจะเป็นอำเภอใดจังหวัดใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นอีสานตอนบน ไทยอีสานตอนล่างตอนกลาง การทำไร่ทำนาก็คล้ายๆ กันเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพารา ปลูกข้าวโพดก็หลาย ทางอุบลได้ยินข่าวว่าปลูกข้าวโพดหลายอยู่เด้เนาะ ทางอุดรก็บ่ค่อยมี ส่วนมากก็มีทางเมืองเลยเนาะพี่น้อง เว้าเรื่องข้าวโพด แต่ว่ายางพารามีทุก